ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่แบบฝนตกน้ำเริ่มเอ่อแล้วเราต้องขับรถไปเจอน้ำเอ่อเนี่ย เอ่อระดับไหนไปได้ระดับไหนไปไม่ได้
จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ ผมว่าจริงๆอ่ะน้ำที่ไปได้เนี่ยครึ่งล้อ
ครึ่งล้อไปได้เนาะ
ผมว่าครึ่งล้อได้
พอได้
คืออย่างนี้ อันนี้เราทำรถเนาะ
ครับ
รถส่วนใหญ่จริงๆต้องอธิบายทุกท่านก่อนว่ารถส่วนใหญ่ที่เสียเนี่ย
ครับ
เราแบ่งง่ายๆว่าตัวรถคันหนึ่งเนี่ยมันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
กับอุปกรณ์ mechanic
ครับ
อ่ะถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
mechanic ก็คือเครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างที่เป็นเหล็ก
ใช่
พวกนี้โดนน้ำจริง ๆ ไม่พัง
ครับ
ถ้าไม่ขับเคลื่อน
ครับ
รถถ้าจอดอยู่เฉยๆครับน้ำท่วมถ้าไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะจริงๆเหมือนรถเก่าๆอ่ะไล่น้ำออกสตาร์ทขับได้เลย
ครับ อ่า
แต่ส่วนใหญ่ที่เสียเนี่ยคือเสียอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ดังนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่อ่ะตามรถปกติทั่วไปเขาจะวางไว้ประมาณเหนือตรงคอนโซล
ครับ คอนโซลขึ้นไปเนาะ
ใต้คอนโซลใช่
อ่า
ถ้าเหนือล้อหรือครึ่งเกินครึ่งล้อขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มเข้ารถแล้ว
ครับ อ่าใช่
เพราะในรถเนี่ยมันจะมีกล่องทั้งกล่อง ABS นะครับกล่องคอนโซลทุกอย่างตามพื้นรถเนี่ยถ้ารู้แล้วว่าขับไปเกินปุ๊บนะครับผมแนะนำว่าถอยกลับ
อ่าใช่ ครับ ครับ อืม
อย่าลุยเลย
อ่า
โดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยเกินครึ่งล้อนี่มีโอกาสเสี่ยงมากเพราะเขาไม่ได้ทำมาเผื่ออยู่แล้ว
ครับ
ถ้ารู้ว่าคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณออกอะไรไม่ได้เนี่ยจริง ๆ วิธีการผมอย่างแรกก่อน คุณดับเครื่องเลยครับ
ครับ
2ถอดแบตให้เร็วที่สุด
ครับ
ถอดขั้วแบต
ครับ
ถอดขั้วแบตหรือก็ถอดออกทั้งคู่เลย
อ่าอ่า
ยกแบตออกไปเลยก็ยังดีเพราะรู้ว่าถ้าน้ำท่วมตรงนั้น
อ่า
จากประสบการณ์ผมเนี่ย mechanic ถ้าคุณจอด ผมว่าเครื่องเกียร์ไม่พัง
ครับ อ่า
ถ้าช่างซ่อมหลังจากนั้นถูกต้องไม่สตาร์ททุกอย่างเขาต้องมีการไล่น้ำถูกไหมพี่ไล่ทั้งหมดแล้วก็
อ่ามันไล่น้ำได้เนาะใช่
flush เอาน้ำออกเพื่อเอาของเหลวที่ถูกต้องพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวเข้าไป
ครับ ครับ
อย่างแรก อย่างที่2คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับถ้าถอดแบตออกมันจะไม่เกิดการ spark หรือช็อต
อ่ามันไม่ช็อตเนาะใช่
ใช่ คือส่วนใหญ่อะผมบอกเลยว่ามันพังที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ
มันบล็อกไว้ก่อนเนาะ ครับ
แล้วต้องบอกว่าสมมติมันไปกล่องหนึ่งมันไปทั้งหมดเลย